สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึงนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP มาแบ่งปันนะคะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่6 สิงหาคม 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะพี่น้องจ๋า เรามาวันที่ 5 กันก่อนนะคะ วันที่ 5 ลาวสตาร์ก็ออก 277 เนาะ ดูสิพี่น้องจ๋า 277 ตารางกำลังวันมีนะคะ 27 ตัวรูดมานะคะ 7 แต่ว่าตัวเจาะ น้องหวึงไม่มี 77 นะคะพี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ ส่วน 5 นะคะพี่น้องจ๋า 51 5ไปเนาะมีแต่ 58 ตารางกำลังวัน 5 ก็มานะคะ ส่วนลาว VIP 622 622 ในตารางกำลังวันก็มีแต่ 62 นะคะ ตัวเจาะก็หลุดนะคะ ส่วนล่างออก 36 36 ก็หลุดค่ะพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันมี 3663 นะคะ ส่วนลาวสตาร์ VIP 9 899 ดู 9 ตารางกำลังวันมานะคะ ตัวเจาะไม่มี แต่ว่าวิ่งรูด ค่ะ ส่วน 01เด่น 0 มา เด่น 0 มา ตัวเจาะ 0110 ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า เด่นมาวิ่งรูดมา ตารางกำลังวันก็มาเกือบหมดพี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเจาะไม่เข้านะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 6 นะคะพี่น้องจ๋า กล้องอาจจะไม่นิ่งนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องหวึงถือมือนึงถ่ายมือนึงนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ มารับชมกันเลยค่ะ เด่นของวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าเด่นของวันนี้ก็คือ 1 วิ่งรูดที่ 3 กับ 4 ตารางกำลังวันมี1 4 3 8 6 0 7 9ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะ13 14 19น้องหวึงตัดออกนะคะ ให้ตัวเลขลงเนาะ ถ้าชอบตัวไหนก็ค่อยไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ สำหรับสีก็จะมี43 44 48ส่วน3ก็จะมี36 37 39ส่วนชุด กันก็จะมี86เอ้ย68 60 79 69นะคะพี่น้องจ๋าปกติน้อง อันนี้ตัดลงเหลือแค่3นะคะพี่น้องจ๋า จะได้มี ตัวเลือกน้อยลงนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะน้องหวุนชอบส่วนตัวนะคะพี่น้องจ๋าก็คือ14 48 36นะคะ แล้วก็79นะคะพี่น้องจ๋า เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันอีกเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวุนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ